เน้นในการอยู่ฝั่ง short เป็นพิเศษ ถามว่าทำไมถึงเน้นในฝั่งของการ short เป็นพิเศษ เพราะเนื่องจากว่าณตอนนี้เรามองว่าภาพของเซ็ตห้าสิบเนี่ย ภาพใหญ่นะครับเป็น sideway down ภาพใหญ่ของผมคือจริงๆมันคือภาพในช่วงของสามเดือน นะครับที่มีโอกาสเป็น sideway down เพราะว่าตั้งแต่เดือนของกุมภาจนถึงปัจจุบันเนี่ย เราพบว่ายังไงก็เป็น sideway down ทำให้ใครอยากจะ short สี่สิบ สี่สิบห้า short ได้ stop อยู่ที่ห้าสิบนะครับด้านล่างก็ไปลุ้นกับ เอ่อ แปดร้อย สามสิบสองนะครับถึงแปดร้อยสิบหก เน้นในการ rebound short ซะมากกว่านะครับ โอเค แล้วก็ไม่เห็นมาตรการใหม่มีสงครามเกิดขึ้น มองมีโอกาสลงสูงครับ แล้วก็หุ้น ตัวใหม่